ซีเรียสไง
นาน
ด่าน signature ของผม
โมดิโกโกโร่ผมมีโอ้
โอ้โห perk โอ้โห
เฮ้ย
มาแล้วนี่ไงคุณแม่
Yeah
คุณแม่เป็นพยาบาล
yes หวังว่ามันมีออร่านะเอ้ยผมมีโทรศัพท์มือถือ iPhone
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมมันรู้ได้ไงวะ9 วิอ่ะ
ทำไมบิงมาตีวะ9 วิหรอ
เอาแล้วไง9 วิพี่
ไอ้เหี้ยบิงมาตีไอเปอร์เลยเมื่อกี้ไม่เปิดตู้ก็9วิวะ
เขาก็มี perk ของเขาอ่านออร่า ผมปั่นพัง
อยู่ผมข้างล่างพี่
อยู่ข้างล่าง
ผมปั่นเละเทะ
ใช่อยู่มั้งถ้าไม่มีออร่า
พี่ทำผู้หญิงท้องไม่รับผิดชอบ ที่ไหนก่อนอยู่ไหนก่อน
มียังไงก็ต้องมีออร่ากูบอกเลยสัก perk หนึ่งอะต้องมีออร่า
โอ้มีแน่นอนมีแน่นอนอะไรสักอย่างอะ
ระยะมา
เฮ้ย
ไม่มีเสียงไม่มีเสียงไม่มีเสียงหัวใจ
เจอเนื้อซะแล้ว
ไหนวะ
โอเคอยู่ตรงนี้
เฮ้ยรอดึงปะเฮ้ยรอดึงปะ
เดี๋ยวกูรอให้เดี๋ยวกูรอให้
ไม่รู้วะ
มันมี add-on ตีแล้วไม่มีเสียงหัวใจใช่ป่ะ
ไปผมไปละ ใช่ใช่
ผมปั่นฟรีอยู่อะตอนเนี้ย
โมลีด้วยนะ โมลีด้วย
โมลีด้วยเหรอโอ้โหจัด
จริงขึ้นข้างบน
ใช่
เต็มเกินเพื่อน
แล้วขวาเราจะกด skill check ถ้าเรากดไม่โดน300มันจะโดนครับ
ไหนอะตอนนี้อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เหมือนมาหา
อยู่ข้างบน
อยู่ข้างบน
ผมนะเหมือนมาหาผมเหมือนมาหาผม
เดี๋ยวช่วยให้เดี๋ยวช่วยให้
พี่อาเห็นกูเปล่าวะ
เหมือนจะกลับไปว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วเบิ้ลบิงใส่ใครอ่ะ
กูเบิร์ดบิวเฮ้ย
อยู่ให้ช่วย
เสียยาลองแล้ว
เฮ้ย
ไอ้นี่มันตึง จ่ายไปแล้วไงจ่ายแพงๆไง
perk กรีดไอ้ perk หมดกำลังด้วย
แล้วผมปั่นเลยครับเครื่องหนึ่ง
เฮ้ยโอเคเฮีย
คนอื่นยังไม่ปั่นแต่ยังมีผมที่ปั่นอยู่เสมอ
อยู่ผม ข้างบนอยู่ผมข้างบน
โอเคโอเค
ไม่ได้นานไม่ได้นาน
ไม่ได้นาน อยู่ใกล้ๆเลยว่ะผมอยู่แถวนี้เลย
มันต้องมีอะไรสัก perk หนึ่งออร่า
มีสไลด์ไม้แตกด้วยนะ
ไอ้เหี้ยกูบอกเลยช็อตไอเปอร์คือแบบบิงเข้ามาตีไอเปอร์หน้าไม้เฉยเลยสัตว์
ว่า โอ้ช็อตผมมันก็เหม็นๆเหมือนกันนะถ้าไม่มีออร่า
บอด
อาจารย์
บอดอีก
เฮ้ยเฮ้ยตามถูกเลยตามถูกวัยรุ่นตามถูก
บอดอีกบอดอีก บอดอีกบอดอีกบอดพังบอดพัง ส่วนกระแสทาราปลากระป๋อง พับนั่นไงโอ้โหจังหวะธรรมชาติครับเขาเรียกว่า
สวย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 
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเห็นแล้วเห็นแล้ว
พับจังหวะธรรมชาติ เอ้ยเปลี่ยนใจเลยเปลี่ยนใจหนีไปเลย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเอาไล่เปิดเพลงมาดึงได้ดิ
ผมยืนรอไอ้นี่อยู่
สวยดึงเลย
อยู่ผมห้องน้ำพี่
มีโทรศัพท์มือถือ
โอเคโทรศัพท์มือถือ iPhone
เชื่อมันเดินตามผมหมดเลย
อยู่ไอ้ยากกูอยู่ให้
เวอร์เกินเวอร์เกินเวอร์เกินจานเจช็อตเมื่อกี้เวอร์เกิน
เฮ้ย
เฮ้ย
Nurse Call เหรอ
อะไรอ่ะ
ไม่ Nurse
ไอ้เหี้ย
เนื้อคอ
Call ไม่ Nurse Call ก็
อันนะ
ไม่ Nurse Call ก็เนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
เนื้อคอรีบ
ขอบคุณ
เฮ้ย
กินกล่องแก้ว
ครับขอบคุณ member ครับคุณโตขอบคุณครับ
ไม่ใช่ปะ ไม่ทันนะ
ไม่ Nurse Call ก็ไอเนี่ย
ไหว
สวย
ตัวประกอบตึงๆ
ไม่ Nurse Call ก็ไอฟันเหลืองอะ
โอ้โหแปลว่าเขาเล่นไม่เป็น
อุ้มหน้าดิ
อันนี้มันเซตด่านมาเปล่ามันไม่ได้เซต
Add-on มีตีกระดูกแตกนะเนี่ย add-on กระดูกแตกกับเสียงหัวใจไม่มีนะ
ฮะ
ผมปั่น
อย่างนี้ต้อง Nurse Call นะไม่
ใช่ add-on อ่ะ
Nurse Call ก็ต้องมีเปิดตู้ออร่าเกี่ยวอะไรเกี่ยวออร่าบ้างเหรอวะไอ้สัตว์ บิงขึ้นมาตีแบบเนี้ย
เฮ้ยไม่มีผมมีไอ้เหี้ยมือถือเว้ย
ไม่ได้ว่ะ
มือถือมันจะไม่เห็นมันจะลบออร่าเหมือนกันอ่ะ
เอาแล้วทำไมบิงขึ้นมาตีอ่ะ
ไม่รู้ผมมีมือถือมันจะไม่เห็นออร่าเหมือนกัน
มันก็ฟังเสียงมันก็ฟังเสียง
ไอ้เหี้ยบิงมาฟาดเลยไอ้สัส
ไอ้เหี้ยนี่พลังมีพลังมากมายมหาศาลมากมายเหรอ
โอ้โห
หิวปะเดี๋ยวตายนะ
อันต้องฮิว
เออ หิวให้อยู่หิวให้อยู่หิวเซย่าอยู่ มีพลังมหาศาลมากมาย
ไม่จู่ข้าง
โอ้
การ
ล่างอ่ะ
โหไอ้เหี้ย
หลอกเด็ก14 ไปกินไอติมที่ห้องกินไอติมด้วยเหรอ
ข้างบนแม่งเล่นไม่ได้
ตอนตี 3ป่ะ และพี่เอกกูล่วงไง
โอ้โห
มาต่อปะเนี่ยมีฮิวเสร็จแล้วหมดกำลังว่ะ
ฟังเสียงมันไกลนะเขาปล่อยบิงแรกมาเมื่อกี้มันไกลนะผมบอกก่อนที่จะบิงมาตีเตย่าไม่ใกล้นะ ผมบอกก่อน
ไม่น่าเห็นผมนะตรงเนี้ย
ยิงมาหวดเลยนะเมื่อกี้
โอ้ยเชี่ย
อัน
ไม่ได้ว่ะ
ผมไปดึง
มันไกลนะทุกคนทำเป็นเล่น
ดึงละดึงเปิดก่อน
โอเคสวยสวยดึงเลยดึงเลยมันมาไล่ผมมันมาไล่ผม
ไม่กลับไปโมลิโมลิโมลิ
เฮ้ยเหมือนกลับไปนะเหมือนกลับไป ผมดึงพี่
ฉีกไว้ให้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 
สวยพี่สวยสวยสวย ผมปั่นไฟอยู่เสมอถ้าเธอต้องการ
เฮ้ยเชี่ย
เจอตึงเจอตึง เจอตึงเราต้องปั่นไฟแบบตึงๆเพื่อเป็นการสู้กับเขา
โอ้โหไม่น่าสวนเลยน่าวิ่งยาวๆไอ้เหี้ย
มา
อัน
มาวะ
สวย
ไหว
สวยพี่ไป
สวยครับสวยครับสวยครับ
จังหวะธรรมชาติครับผมจานเจเล่นดีเกิน มันไม่น่ากรอบป่ะถ้าเกิดมันกรอบมันน่าจะเห็นว่าผมวิ่งมามันน่าไม่น่าจะกล้าอุ้ม
บอดสอง แต่เซนส์แม่งดีจริง อะไรน้อง
ปั่นอยู่เสมอปั่นสู้
เฮ้ยกูมาลงหนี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 
ระวังนะเซย่ากับเปอร์เครื่องผมจะเสร็จแล้วเหมือนกัน
ข้างบน
ไปอะ
ห้องน้ำพี่สยาม
ไปอะ ข้างบนห้องน้ำแบบว่า
เฮ้ยเหี้ย โอ้โหแตกเลย
อ่ะ
เชียโมลิโคโกโร่ตึงๆ
โอลีวะ เครื่องเหลือไหนบ้างอะตอนนี้
เครื่องน่าจะอยู่ข้างล่างหมดแล้ววะ เฮ้ยมันไม่โมลิว่ะ
มีปะ
ไม่โมเลยหรอ
ว้
อ๋อมันนึกได้ไง
มีกลิ่นคื
ไม่ regroup ก่อนวะ
อมันต้อง
พี่อยู่ไหน
มีอะไรออร่าบ้างอะทุกคนผมบอกเลย มันต้องมีไม่มีไม่ได้ไม่มีไม่ได้จริงๆนะเว้ยผมบอกให้
นี่เครื่องปั่นไฟอยู่ไหนวะเนี่ย เนื้อสคอลิงกินกล่องแก้ว
เฮีย sense แม่งดีมากอะ เก่งอะผมบอกเลย อาจจะบิงไม่ได้แต่คือ sense มึงโหดมากอะ
เฮ้ย
โอเค
อ้าเฮียแย่
แล้วมันเจอจานได้ไงอะ
แย่ ไม่รู้มันวิ่งตัดลงมาจากข้างบนมาเจอผมเลยพี่
ฮะ
ไอ้เชี่ย
จานไม่ได้วิ่งไม่ได้อะไรด้วยมันโมลิเสร็จบิงใจเลย
วิ่งตัดข้างบนลงมาเลย ใช่ เอ้ยผมหรือผมวิ่งวะวิ่งอยู่นะ
ผมรอดึงให้
พี่เอกอยู่ในตู้ป่ะ
โปเฮียยังไงก็โป ยังไงก็โป
ใช่ป่ะ
รูปโลกเหรอรูปโลกเหรอ
ยังไงก็โปไม่ใช่ครับมันวิ่งตัดพี่เซย่ามาเงี้ยพี่เซย่าเดินอยู่อ่ะเอางี้ดีกว่า
เอางี้ นะตอนที่มันแขวนตอนที่มันแขวนเสร็จอ่ะมันแขวนผมเสร็จอ่ะมัน
เออ ผมรอ ผมรอ
มันไม่เปิดตู้เลย
กำมือแล้วหันไปทางซ้ายผมแล้วก็หันไปทางขวาผมทีนึงเหมือนผมไม่เห็นพี่ว่าพี่อยู่ในตู้หรือเปล่าผมเลยถามว่าพี่อยู่ใน
เนี่ยโป
เฮีย
ตู้เหรอ
เฮีย
เฮีย
ยังไงก็โป
ไอ้เหี้ยเอ้ย
คนไทยป่ะ
ร้อย
แล้วเมื่อกี้ผมเห็นพี่ออกมาจากตู้ผมก็โอเคชัดละ
พี่เซย่ายังไม่ได้วิ่งเลยตะกี้
คือ
ชัดละก็บอกเลย
ผมอยู่ในระยะ
เดี๋ยวกูล้างรอตรงนี้กูล้างรอตรงไหน
ผมรู้เลยแบบบาร์บีคิว
รอกันหน่อยรอกันหน่อยรอกันหน่อย รอกันหน่อย
ถ้ามีบาร์บีคิวก็ยังไม่เห็นผมอะเมื่อกี้
รอกันหน่อย
เออ
เพิ่งมาขวดเลยอะ
คือเมื่อกี้ตอนที่มันแขวนผมอ่ะมันหันไปทางซ้ายทีนึง
โอ้โหพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์
เรียบร้อยเฮีย
โอเคชัดใช่ป่ะ
ไอ้เหี้ย รออะไรอาจารย์
ชัดใช่ป่ะ โอเค
แต่เล่นอย่างโง่ไอ้เหี้ยเอาจริงๆนะถ้าเป็นด่านธรรมดานี่รอดแล้วเนี่ยผมบอกให้
ผมเหลือเชื่อเลยผมก็ว่าเอ๊ะมันมองไปทางซ้ายทีนึงแล้วก็มองไปทางเปอร์ทีนึง ผมก็แบบมองไปทางซ้ายทำไมวะ แล้วไปเห็นพี่เอกออกมาจากตู้ตรงฝั่งซ้ายโอเคผมว่าชัดละชัดละ ชัดละ
โคตรชัดเลยช็อตพี่เซย่าช็อตผมมา
ตั้งแต่ช็อตแรกแล้วที่บิงมาตีเปอร์ตรงเนี้ย
นึกว่ามี9 วิเหอะตะกี้ตอนแรกอะนึกว่ามี9 วิ
ร้อนเลยกูขออนุญาตเปิดแอร์
งงไปไหนงงไปไหนงงไปไหน
ไอ้นี่ตัวโปรลีก ตัวโปรยังลีกอ่ะ ตัวโปรลีกยังลีกอ่ะ
เฮ้ย ห่วยเอ้ยเหี้ยกัดกดมือไม่ทันไอ้สัตว์
มันเห็น
ไอ้เหี้ยกูกวักมือไม่ทัน โอ้ไม่ได้เปลี่ยนภาษาด้วยเมื่อกี้ต้องเปลี่ยนภาษานะรอดไอ้เหี้ย
เรียบร้อย เรียบร้อยเอาไปหนึ่งติ๊กไอ้หมอเนี่ย
รูปโลกเหรอ
นี่ก็เอาไปสี่ได้ไหมไม่รูปโลก เอาไปสี่เลยไหมสี่ติ๊กเลย
เราดูเปิร์เขาก่อนดูเปิร์เขาก่อนอาจจะมีบาร์บีคิว
โอ้โห ไม่มีอ่ะผมบอกเลย ไอ้คือมึงต้องออร่าทั้งหมดอ่ะ ไอ้สัตว์แต่เล่นอย่างบิงอย่างโง่
เอาแล้วไง
โง่จริงนะโอ้โปมีกรอบอย่างให้โดนจุกจานเล่นเนิร์ดดัดเกม
ตอนนี้ไม่นับนะตอนนี้ไม่นับนะน้องๆนะ อันนี้แย่เกิน
ไม่มีอะไรสักอย่างอ่ะ
ไม่มี ไม่มีสัก perk
โอ้โหไม่มีเลย
เนื้อทองก็ไม่มี
มันมีแค่ ปั่นด้วยกันแล้วจะเห็นออร่าเว้ยตรงเครื่อง
โอ้โห
ไอ้เชี่ยรู้ดีมึงไปเลย มึงเอาไปเลยหนึ่งติ๊ก นี่หนึ่งติ๊กแฮกเกอร์ มึงเอาไปเลยหนึ่งติ๊ก นะครับผม เริ่มละ
พี่เอกก็อยู่ผมยืนอยู่หลังไม้ วิ่งมาตีเฉยช็อตแรก
ป่ะไอ้สันนี่ไม่ต้องคุยเยอะ ไม่ต้องคุยเยอะเลยไอ้เหี้ยนี่ไม่ต้องคุยเยอะเลย